หน้าจออะเขามีสมาธิสุดๆ แต่มันมีผลที่ทำให้อารมณ์ของพวกเขาเนี่ยรุนแรงแล้วก็ก้าวร้าว What do you think ใช่ไหมคะ
Good idea.
โอเค ลูกติดมือถือหนักมากสองแม่มีเรื่องเล่า
한국에서는 이제 자녀, 자녀들이 휴대폰을 많이 사용할 경우 일단은 규칙을 정하거나 아니면 야외 활동을 하도록 설득해요.
อืม
하루 종일 휴대폰 앞에 아이패드 앞에 앉아있지 않도록 유도하는 게 가장 중요한 방법인 것 같아요.
อืมที่บอกนะว่าในปัจจุบันอะคือมิบี้คิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเทคโนโลยีเนี่ยอยู่รอบตัวเรามากๆทำให้แบบเด็กๆอะใช้เวลาบนมือถืออะเยอะมากๆสมาธิของเขาอะบางทีเนี่ยมันโฟกัสหรืออะไรกับสิ่งบางสิ่งบางอย่างน้อยเกินไปแต่เวลาที่อยู่บนหน้าจออะเขามีสมาธิสุดๆแต่มันมีผลที่ทำให้อารมณ์ของพวกเขาเนี่ยรุนแรงแล้วก็ก้าวร้าวซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไม่ดีนะ แล้วก็เรื่องสุขภาพเนี่ยเรื่องสายตาที่อะไรเป็นเป็นอะไรที่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มิบี้เนี่ยก็เจอปัญหาอยู่แบบนี้เหมือนกันส่วนนี้เลน่าก็คงเจอด้วยเนาะแต่ว่าเราอ่ะไม่ต้องกลัวนะมีวิธีแก้กันหลายวิธีอยู่เหมือนกันเราไปดูกันดีกว่าว่าอยากรู้เหมือนกันว่าที่เกาหลีเนี่ยเขามีวิธีแก้แล้วก็รับมือกันยังไง
한국뿐만 아니라 전 세계 모든 부모들의 궁극적인 목표는 아이들의 과도한 핸드폰 사용을 금하는 것. 하지만 이미 중독이 됐다면 단시간에 해결을 하는 거는 아마 힘들 수가 있어요. 아이들이 게임하는 거에 대해서 불가피한 상황이 오게 되면 이 게임을 시켜서 아이들이 두뇌 활동을 더 촉진시킬 수 있도록 하고 또 아이들과 같이 게임을 할 수 있기 때문에 더 유용하죠.
อย่างที่บอกค่ะบี้อะคิดว่าเด็กๆอะควรมีกิจกรรมหรือว่าแบบหาอะไรทำกันบ้างมีบี้อะจะชอบชวนมาเว้นทำระบายสีหรือว่าแบบเล่นแบบเหมือนไม่รู้ว่าเอเลน่าเคยเล่นเหมือนที่เกาหลีหรือเปล่าแบบมีตบแผะมีเล่นมือหรือว่าจริงๆช่วงแบบเหมือนมาเว้นเป็นเด็ก hyper ก็จะเอามือมาแล้ววางที่แบบ Can you try you put me you put your hand on me here เอ๊ะแล้วก็ you you need to like อย่างนี้โอเค let the one I try let with Marvin แล้วก็คือพอถ้าเด็กอะอยู่บนหน้าจอเยอะอะค่ะมันทำให้มีผล ซึ่งจะมีทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว แล้วก็เด็กๆอ่ะบี้เคยคุยกับคุณหมอของน้องมาเว่นนะ ตอนเช็คสายตาเขาเขาบอกว่าเด็กถ้าเกิดว่ามากกว่าสองขวบขึ้นไป อย่างเช่นมาเว่นแปดขวบอ่ะอยู่หน้าจอได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ดูสักสามสิบนาที แล้วก็ลองสลับออกมายืดแข้งยืดขาแบบเหมือนเปลี่ยน position อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พักสายตาดื่มน้ำกินขนม แล้วก็ดูว่าถ้าจะกลับไปเล่นต่อเนี่ย ก็ไม่ควรเกินอีก สามสิบ นาทีแบบเนี้ยพอแล้ว แล้วยิ่งเด็กเล็กอะถ้าเกิดสองขวบอะรวมทั้งวันแล้วจริงๆอะไม่ควรเกินชั่วโมงนึงถือว่าเยอะเกินไปแล้วค่ะ แม่ๆลองดูเนาะ
อืม
มีบี้คิดว่า ด้วยเวลาที่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ คือการที่เด็กๆอะอยู่บนหน้าจอมันก็มีทั้งข้อดี แล้วก็มีทั้งข้อเสีย ซึ่งอยู่ที่เราอะค่ะ ตัวพ่อแม่เองเนี่ยจะมองว่า เราจะใช้ประโยชน์จากมันยังไงนะคะ มีเด็กหลายๆคนที่เล่นเกมจนได้ดิบได้ดี สามารถทำรายได้ให้กับตัวเองตั้งแต่ยังเล็กๆใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมที่เราก็ควรจะจำกัดเวลาให้มันถูกต้องให้กับเด็กๆ เช่นว่าอ่ะโอเค วันนี้ลูกเล่นได้กี่ชั่วโมง ไม่ใช่ว่าห้ามเลย เด็กๆจะยิ่งต่อต้านเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราลองมาช่วยกันนะคะว่าหลังจากเล่นเสร็จอะค่ะ เขาจะต้องทำอะไรต่ออาจจะบอกตารางเขาให้ทราบนิดนึง แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือเวลาที่เราอยู่กับเด็กๆเองอะค่ะ เราอะวางมือถือลงบ้าง แล้วใช้เวลากับพวกเขาเนาะ เพราะเขาเองก็อยากใช้เวลากับเรา ถ้าเรามัวแต่เอาแต่เล่นหน้าจอตึ๊ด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 เด็กๆก็ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเองก็ใช้เวลาร่วมกับเขาวางมือถือลงนะคะ What do you think ใช่ไหมคะ
Good idea.
โอเค ข้อดีของการที่ลูกดูโทรศัพท์มือถือก็มีนะคะ แต่ว่าถ้ามากเกินไปมันก็เป็นผลเสียเช่นกันค่ะ